คีมปอกสายไฟ คีมตัดไฟอเนกประสงค์ ทู in วัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำเสนอเครื่องมืออเนกประสงค์ ทู in วัน ที่ช่วยให้งานเกี่ยวกับสายไฟทำได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ใบมีดที่คมและแข็งแรงใช้สำหรับตัดสายไฟหรือสายเคเบิลขนาดต่างๆได้ค่ะ มีรูขนาดต่างๆบริเวณปากคีมที่ออกแบบมาเพื่อใช้ปอกชนวนหุ้มสายไฟ โดยไม่ทำลายแกนทองแดงด้านในค่ะ งานอเนกประสงค์อื่นๆ สามารถใช้งานช่างทั่วไปได้นะคะ เช่นตัดเชือก ตัดพลาสติก และวัสดุขนาดเล็กๆอื่นได้เลยจ้า วัสดุผลิตจากเหล็กไฮคาร์บอน ปากคีมแข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับงานช่างต่างๆ งาน ดี ไอ วาย ทู in วัน ปอกสายไฟและตัดสายไฟในตัวเดียวกันค่ะ คีมอเนกประสงค์ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ค่ะท่านไหนสนใจสอบถามมาได้เลยจ้า มีสินค้าพร้อมส่งนะคะ